おはようございます
คลิปนี้จะพาไป review โรงแรมจากทริปโตเกียวล่าสุดของ
โรงแรม
ทั้งสวยทั้งโลเคชั่นดียังเป็นอีกหนึ่งโรงแรมในเครือ Hyatt ด้วยครับ และที่นี่ก็คือ
โรงแรม Hyatt Centric Ginza Tokyo นั่นเอง
โรงแรมนี้นะครับตั้งอยู่ใจกลางย่าน Ginza เลยครับ จะบอกเลยว่าโลเคชั่นคือดีมาก ดีที่สุดตั้งแต่เฟิร์สเคยพักโรงแรมในโตเกียวมาชั้นแรกนะครับก็จะเป็นโซนทางเข้านะครับแต่เราจะไม่ได้เช็คอินกันที่ชั้นนี้นะครับเราต้องกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นสี่ล็อบบี้เพื่อที่จะทำการเช็คอินกันครับเปิดประตูลิฟต์ออกมาแล้วคือว้าวมากกับการตกแต่งของที่นี่เพราะว่า
มา
interior designer เนี่ยเขาหยิบเอาแรงบันดาลใจรอบๆ ย่าน Ginza มาออกแบบโรงแรมแห่งนี้
หนึ่งในไอเดียที่เฟิร์สชอบนะครับก็คือการที่ดีไซเนอร์เขาไปนำแป้นพิมพ์ letterpress ของร้านเก่าแก่แห่งหนึ่งในย่าน Ginza มาออกแบบป้าย signage ทั้งหมดในโรงแรม
และที่นี่ก็เคยเป็นสำนักงานหนังสือพิมพ์เก่าอีกด้วย
เป็นไอเดียที่เท่และยังรักษาตำนานแห่ง Ginza ได้เป็นอย่างดี
หนึ่งอย่างที่เฟิร์สชอบนะครับก็คือ welcome drink กับ welcome snack ที่เราสามารถไปเลือกหยิบไม่อั้นเลยครับ เอ้าพี่เค้กมาแอบกดกระชับปองอยู่นี่เองหาตั้งนาน
อ่ะในที่สุดก็ได้เวลาขึ้นไปดูห้องกันสักทีนะครับ โรงแรมนี้มีทั้งหมด สิบสอง ชั้นนะครับ เราพักกันที่ชั้น แปดครับและห้องเฟิร์สก็คือ One King Bed นะครับ เป็นห้องเริ่มต้นไซส์ สามสิบห้า ตารางเมตรโรงแรมที่ญี่ปุ่นที่ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ และเขาก็แบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำพร้อม bathtub
ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะครับ แล้วก็เป็นส้วมอัตโนมัติด้วยครับ
ตรงกลางเป็น island ครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตียง king bed ครับ พร้อมลำโพงแล้วก็นาฬิกาปลุก เดินมาอีกหน่อยก็เป็นโซน living area ครับ พร้อมกับเก้าอี้โต๊ะทำงานแล้วก็โซฟา มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ให้ชมเมือง Ginza ได้อย่างเต็มตา แล้วก็บนโต๊ะตรงนี้นะครับเขาก็ได้จัดเตรียมการ์ดพร้อมขนมเพื่อ welcome เราด้วยครับ เตียง king bed ใหญ่แล้วก็นุ่มใช้ได้เลย
นอนได้ สอง คนกำลังดี
ส่วนปลายเตียงก็มีทีวีจอใหญ่เบ้อเร่อ
ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้เปิดกระเป๋าได้อีกเยอะเลยครับ
หายากนะที่ห้องขนาดใหญ่แล้วโลเคชั่นดีขนาดส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมินิบาร์ครับ พร้อมเครื่องทำกาแฟของ Nespresso มีเครื่องทำน้ำร้อนที่ใส่น้ำแข็งแก้วชากาแฟ แล้วก็มีตู้เย็นด้านล่างด้วยนะครับ
ที่นี่จะไม่มีบริการน้ำดื่มในห้องนะครับ แต่เขาจะให้ขวดเปล่าให้เราไปเติมน้ำกับน้ำแข็งในห้องเติมขวดก็สามารถเอากลับบ้านได้เลยครับ ที่นี่ก็ยังมีบาร์ชื่อนามิกิให้มานั่งดื่มกันยาวๆเลย
ตอนเช้าที่นี่ก็กลายเป็นห้องเสิร์ฟอาหารเช้า
อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่นะครับ มีทั้งอาหารญี่ปุ่นทุกรูปแบบเลยครับ ตรงนี้ก็มีข้าวหน้าปลาดิบให้เลือกตักด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแซลมอนย่างสดๆเลยครับ และที่เซอร์ไพรส์เฟิร์สก็คือเขามีแกงจืดแล้วก็ผัดไทยด้วยนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็ตักมาเต็มโต๊ะแล้วครับ จะกินหมดไหมเนี่ย แต่นมเปรี้ยวขวดนี้ก็อร่อยดีนะ ส่วนใครที่เป็นสาย healthy ที่นี่เขาก็มีฟิตเนสให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ อุปกรณ์และเครื่องเล่นก็หลากหลายอยู่นะ ด้านล่างโรงแรมคือติด glam สุดๆ ข้างล่างเป็น Rolex ครับ ข้ามไปเป็น flagship หลุยส์วิตตอง
นึงก็เป็นคาซาโลเว
เดินอีกนิดนึงก็เจอบาร์นี่นิวยอร์กโตเกียว
ถัดไปอีกนิดเดียวก็เจอ Dover Street Market
มีทางเชื่อมเฉพาะไปยังตึกยูนิโคล Ginza ที่มีสาขาใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นโลเคชั่นดีขนาดเนี้ยขาช็อปต้องไม่พลาดนะครับ
มีร้านอาหารอีกมากมาย นับไม่ถ้วนรอบโรงแรม
ถ้าใครพอมีงบก็แนะนำที่นี่เลยครับ Hyatt Centric Ginza Tokyo ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
คุ้มค่าความสะดวก
ครั้งหน้าจะพาไป hop around ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ กับ hoparound.co
วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย